สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับคลิปนี้นะครับ YouTube Nattee Channel นะครับผมณัฐเพชรยินดีครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ไปที่ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับก็กำลังจะเดินออกเดินทางนะครับออกเดินทางจากบริษัทเพชรยินดีนะครับค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็เหล่าขุนพลของเพชรยินดีครับมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับก่อนขึ้นเครื่องครับนี่ครับเจ้าธนูเพชรนะครับคนแรกครับก็จะเจอกับเจ้าเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้านะครับ เด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้านะครับต่อวันที่เก้าเหรอ ตอมหนักสองปอนด์นะร้อยสามสิบนะเอาตาชั่งไหมวะเนี่ย
ครับ ตาช่างน่าจะอยู่ข้างบน
เฮ้ยเอาตาชั่งไปด้วยตาชั่งในตัวสี่เหลี่ยมมาไว้สอบหนัก
ครับ
เดี๋ยวให้เขาใส่กระเป๋าไว้พวกอุปกรณ์เครื่องมือไปอ่ะว่ามันโหลดได้ นะครับเจ้าธนูเพชรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบริเวณนะครับ บริเวณสถานที่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเหล่านักมวยก็กำลังจะลงมานะครับจะประสัมภาษณ์เจ้าธนูเพชรหน่อยนะครับก่อนออกเดินทางนะครับแดนใต้ครับจะนะจังหวัดสงขลาครับน้องแนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับผมธนูเพชรวาสังประภัยครับ
ครับผมไฟนี้ต่อยวันที่เก้า
วันที่เก้าครับ
วันที่เก้าจะนะ
ครับ
จังหวัดสงขลาเจอกับ
ครับ ครับเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าครับ
เราต่อสองปอนด์
ครับ
ครับเป็นไงครับการฟิตซ้อมครับ
ก็ซ้อมมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสามอาทิตย์เต็มๆครับ
ครับผม
ครับ
แล้ววันนี้เดินทางไปถึงจะนะก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม
ครับ ครับ
ก็ต้องไปวิ่งรถอีกไหม
ต้องไปวิ่งรถอีกครับ
เกินอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณสามปอนด์ครับ
สามปอนด์ก็โลนิดๆโลฝ่า
ครับ
นะครับฝาก เอฟ ซี แฟนคลับหน่อยครับ
ครับก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับครับช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยครับ วันที่เก้านี้ครับเต็มที่ครับ
ครับธนูเพชรวอสังประภัยนะครับติดตามครับทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับเพชรยินดีมวยไทยติดตามครับ นี่ก็เจ้าน่ารักนะครับน่ารักแป๊บหนึ่ง
ครับ
สวัสดีครับน่ารักแนะนำตัวหน่อย
ผมน่ารักบัวจักรครับ
น่ารักปประจักษ์กำลังจะเดินทาง
ครับ
ไปสุวรรณภูมินะครับตอนนี้เป็นไงครับไปถึงเราชกวันที่วันที่แปดก็คือวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้น้ำหนักเกินอยู่เท่าไหร่ครับน้อง
แปด พอดีแล้ว
พอดีเลยเหรอก็คือว่าเดินทางไปก็ไปกินได้เลย
ครับ
นะครับถ้าเกินก็ไปลดนิดหน่อย
ครับ
นะครับแล้วเราเจอกับกิจเพชร
ครับ
รัตนพานุ
ครับ
ถ่ายทอดทางช่องห้านะครับททบห้าศึกยอดมวยไทยอ่ะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับหน่อย
ครับก็ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับก็ไฟต์นี้จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับนี่นะครับน่ารักปอประจักษ์นะครับกำลังเดินทางนะครับกำลังเดินทางไปสุวรรณภูมินะครับเพื่อขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยวเจ้าปากคาร์ฟนะครับปากคาร์ฟเพชรดำนะครับลงมาแล้วครับ
ติดตามครับ
ลงมาแล้วนะครับตามเวลาครับสิบโมงตรงครับ ปากคาร์ฟก็เจ้าแพรวพราวนะครับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่และเพชรดำไก่ย่างห้าดาวนะครับ มงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ดีเซลเล็กวอวันชัย นี่ครับ ปากคาร์ฟมหาภัยแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแพรวพราว
ครับผม
เราต่อยเปิดหัววันแรกเลยวันที่แปดรายการใหญ่จะนะ
ครับ ครับ
ซ้อมมากี่วันละ
ซ้อมมาสองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์ร่างกาย
ดี
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้เกินอยู่สองปอนด์ครึ่งครับ
สองปอนด์ครึ่งก็โลฝ่า
ครับ
ก็วันนี้ไปถึงปุ๊บก็ไปวิ่งอีก
ครับ
ไปถึงจะนะก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามพอดีแดดออก
ครับ
ฝนคงไม่ตกนะ
ขอให้ย้ายตกครับ
อ่าเราเจอกับเชอรี่เป็นไงคู่ชก
ครับ ไว้มีไว้ฝีมือครับ
ฝีมือเลยนะซ้ายนะซ้ายกับซ้ายป่ะ
ครับ ซ้ายกับซ้ายครับ
ซ้ายกับซ้ายด้วยโอ้โห อ่ะฝาก เอฟ ซี แฟนคลับหน่อย
ผมก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วยติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดครับ ช่วยไปไปดูด้วยนะครับ
ครับผมที่จะนะนะครับเปิดอ่าเพชรเปิดหัวเลยครับช่อง
เปิดหัวครับ
ทู ฟอร์ ยู หมายเลขยี่สิบสี่นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับศึกอ่าเพชรยินดีนะครับมวยดังมวยดีสนั่นเมืองเนี่ยนะครับนะครับติดตามนะครับ นะครับอ่าปะครับเราเปิดหัว
ครับ
ขอรับประกันความมันหน่อย
มันแน่นอนครับ
ไม่มีถอย
ไม่มีถอย ถ้าถอยโดนเตะแน่ครับ
โอเคนะครับ เราขอโดนเตะครับ <laughs> ครับผมติดตามครับสวัสดีครับครับก่อนเดินทางนะครับ ก่อนเดินทางนะครับขุนพลเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ นี่ครับ เจ้าเพชรดำนะครับ เท่าดิเซเล็กมงคลเพชรแพรวพราว ไหว้พ่อตากสินมหาราชก่อนนะครับเอาเลิกเอาชัยครับกำชัยชนะกลับมานะครับทุกคนครับ นี่ครับ ทีมที่จะไปชนะนะครับขึ้นเครื่องบ่ายโมงครับสุวรรณภูมิครับ ครับ ผมนำทีมครับนัดเพชรยินดีครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับผมจะทำคลิปนะครับลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับจนจบเกมการแข่งขันนะครับแล้วก็มาเหลาเกมกันอีกนะครับครับผมติดตามนะครับ
กระเป๋าใครบ้างกระเป๋าใครบ้าง มีไหมใส่โหลดอ่ะ
ไม่มีผมเต็มแล้ว
ก็เอาโหลดไปได้มันโหลดได้คนละยี่สิบโลอ่ะ
คนละยี่สิบหรือคนละสิบครับ
คนละสิบป่ะวะ
อันนี้ก็
<laughs> ยี่สิบดิ
คนละยี่สิบ
แต่ยี่สิบไม่เกินเกิน
เออ เอามาใส่นี่เอามาใส่สองกระเป๋าเนี้ย
เว้ยนี่เต็มแล้วอันนี้
นี่นี่กระเป๋าเนี้ยเลือกเอาเลย
มาน้องขึ้นเลยครับก่อนเลย นี่ครับปากครับครับแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับก้าวขึ้นมาแล้วครับ ก้าวขึ้นรถนะครับไปสุวรรณภูมิครับมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไปโปรดความยินดี
มงคลเพชรนะครับ
ขอให้โชคดี ได้ปะ
เอาละครับขึ้นกันไปครับเพชรดำไก่ย่างห้าดาวครับ ขุนพลเพชรยินดีลุยจะนะนะครับ ธนูเพชรวอสังประภัย
พอไหมอ่ะ
พอสิบเอ็ดพอ นะครับสิบเอ็ดคนนะครับสิบเอ็ดคนนะครับหน้าได้สองอยู่แล้ว สิบเอ็ดคนนะครับ ครับอัดหลังไปก่อนเลยอัดหลังไปก่อนเลยสี่ไป ป้อมเพชรนี่คู่ประกอบรายการนะครับจากปืนกลนี่ไปเป็นพี่เลี้ยงให้กับน่ารักครับดีเซลเล็กวอวันชัยครับ ก้าวขึ้นไปครับน่ารักปอประจักษ์น่ารักสจโต้งปาจีนครับ นี่ครับเราขุนพลเพชรยินดีนะครับก้าวขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปติดตามต่อนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ
ตาล่ะ
นะครับมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับสนามบินสุวรรณภูมิครับเรานักมวยขุนพลเพชรยินดีครับ ลำดับสองก็คือขนกระเป๋าครับ ไปเอากระเป๋าลง เอาแมทเต็มแมทเต็มแมทมันรถเข็นทำไมอ่ะกระเป๋าคนละใบก็จบแล้ว อ่าไป นี่ครับถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ รอขึ้นเครื่องบ่ายโมงตรงครับ ไปลงที่สนามบินหาดใหญ่นะครับเดินทางต่อเข้าไปพักในเมืองหาดใหญ่นะครับก็ติดตามครับติดตามไปเรื่อยๆครับจะทำคลิปมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ แฟนมวยรับชมกันครับ อืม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  อืม บอก นะครับ ต่อมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิครับ กำลังจะขึ้นเครื่องนะครับอีกประมาณยี่สิบนาทีนะครับนี่ก็เสียฟิลนะครับหมอสวัสดีครับ หมอจิรศักดิ์นะครับหมอแพทย์สนามนะครับ เดินทางไปด้วยครับ นี่คือทีมงานนะครับพี่น้อยเมืองนนท์อ่าพี่น้อยน้อยบ้านโป่งครับไม่น้อยเมืองนนท์ <laughs> เสียฟิลวาลุชานะครับ อาลีบาบานะครับนี่คือเหล่านักมวยนะครับตอนนี้อยู่บนรถนะครับ นี่ครับทีมงานเพชรยินดีนะครับ ไปลุยจะนะนะจ๊ะติดตามคลิปไปเรื่อยๆครับ
อ้าว เสียมาแต่ง เขาจะไม่เอาเพชรยินดีไปจัดหรือมั้ง เขารู้จะว่าทีมไปก็คนเต็มเวทีแล้วไม่ต้องให้คนอื่นมา
ครับ เราทีมงานนะครับทีมงานเพชรยินดีนักมวยนะครับเทรนเนอร์สื่อมวลชนนะครับ กำลังจะขึ้นอ่าขึ้นเครื่องนะครับกำลังจะบินไปที่ อำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานะครับเพื่อไปทำการชกในศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะนะครับ เป็นบรรยากาศครับภายในบนเครื่องนะครับ ครับแต่ลงเครื่องนะครับก็จะมาทำคลิปให้อีกนะครับติดตามครับ นะครับเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติหาดใหญ่แล้วนะครับ นะครับเหล่านักมวยนะครับเตรียมตัวที่จะ เดินทางไปพักในตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ แล้วพรุ่งนี้วันชกก็จะเดินทางไปอำเภอจะนะเพื่อทำการแข่งขันนี่ก็เจ้าแพรวพราวนะครับ เซลเล็กครับ นะครับเตรียมตัวลงเครื่องครับ เราทีมงานเพชรยินดีนะครับยกพลมา หาดใหญ่ครับ จังหวัดสงขลาอำเภอชนะนะครับ ตัวลงเครื่องครับ นี่ก็นักมวยนะครับเรานักมวยนะครับ เทรนเนอร์ครับต้องมีพบเพชรยินดี
เอาไว้นี้
ครับ
ตาสายุนี่
แล้วก็เห็นเห็นอยู่นี่ก็เหล่าทีมงานนะครับเหล่าทีมงานนะครับที่จะมา ศึกรวมพล ศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะ นี่น้องออส เค เอ โอ ครับน้องออสน้องออสรูปหล่อ ตีภูทร ครับเป็นรักแฟนมวยครับเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติหาดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคณะ ทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยผู้สื่อข่าวโปรโมเตอร์นะครับทีมถ่ายทอดสื่อมวลชนนะครับเดินทางมาถึงเรียบร้อยครับกับศึกมหกรรมมวยรวมพลคนจะนะครับติดตามครับ อืมครับเป็นเหล่านักมวยนะครับทีมงานนะครับมี แพรวพราวมงคลเพชรก้องพิภพนี่เทรนเนอร์ครับ ธนูเพชรนะครับดีเซลเล็กวอวันชัยน่ารักสจต้งมาจีนนี่ครับ เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่เพชรดำไก่ย่างห้าดาวครับแล้วก็ทีมงานของผู้บริหารนะครับเสี่ยโบ๊ทนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรวงศ์นะครับ นี่ครับนำทีมมาเองนะครับ นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็ ห้าหกสิบนะครับห้าหกสิบคนนะครับที่เดินทางมาในคณะนะครับ คณะนี้นะครับทีมผู้บริหารทีมนักมวยสื่อมวลชนนะครับผู้สื่อข่าว เทรนเนอร์ โปรโมเตอร์ โฆษกนะครับ คุณหมอนะครับผู้ตรวจร่างกายนักมวยนะครับทีมงานโปรดิวเซอร์นะครับ เยอะครับวันนี้ครับเดินทางมาหลายสิบชีวิตครับ นี่ครับ แล้วก็น้ำหมิงครับสมิงขาวนะครับ ครับเสียเนานะครับเสียเนาเพชรยินดีนะครับ ทีมผู้บริหารนะครับทีมนักมวยนะครับเทรนเนอร์ ทีมโปรดิวเซอร์ นะครับคุณหมอธีรศักดิ์ครับแพทย์ผู้ตรวจร่างกายนักมวยตอนเช้าครับ นี่ก็ทีมสื่อมวลชนนะครับอาลีบาบาออสเคโอเอกชุมเอกสุโขทัยครับ นี่คือเอกสุโขทัยนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเอกเอกชุมพรไปแล้วใช่ไหมเอกนครก็ไม่เอกนครเปลี่ยนแล้วเอกสุโขทัย เอกสุโขทัยไม่ไปไปไปหลงเด็กสุโขทัย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
<laughs> เอาเตรียมตัวนะครับนักมวยเตรียมตัวขึ้นรถครับก็รอรถตู้มารับนะครับนี่ครับน้ำหมิงขาวนะครับ ครับติดตามไปนะครับติดตามนะครับจะทำคลิปดีๆมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับแฟนมวยให้ได้รับชมนะครับติดตามไปเรื่อยครับ